ก็จะลงปลานะคะ
ทานไหมคะ
ฮะแกงปลานะลูกหนูเอาปลาไปล้าง ปาดปลา
ตอบแล้วใช่ไหมคะ
เขายังไม่สับนะหนูตัดออก
ยัง
หุงข้าวยัง
ผมเรียบร้อยค่ะ
หรืออยู่จะกลับใช่ไหม รอประกาศจากกระทรวง รอชื่อจะประกาศจากกระทรวงถ้าประกาศจากกระทรวงเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นแหละ
มันก็ได้แล้วเฮ้ย
เอาเขาก็เอา <laughs> ก็เขาเอาเท่านั้นเองเนาะ
บรรจุเหรอคะ
จะประจุไปข้าราชการไง
ที่ไหนคะ
มีอย่างสบอกเลย
อาโอเหรอคะ
ฮะเอาลงไปหาปลาหาปลาหนูหาหอมให้นาชาหน่อย
อ๋อไม่ใช่หมดละลาย
ว่าจะซื้อหอมมาม้าก็บอกว่าไม่ต้องซื้อ
ว่าเอาเค้กมากันนานเลย
ยายบอกว่าอยู่ในนี้แหละค่ะ
ไหนดูซิ
นี่
เออเอาออกมา นี่ก็ต้องตากอยู่ตลอด ซื้อมานิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย
แป๊บเดียวก็หมด
ฮะ จริงๆหาแล้ว
วันนี้ชานอนนี่ไหมคะ
กลับจ้าพรุ่งนี้นะ
มาโอนอนไหมคะ
ไม่เขาก็กลับเหมือนกันกลับมาเอาจักรยาน พรุ่งนี้นะชามี
เร่งยายเรามีอะไร
วันจันทร์นะชามีประชุม
เรามีอะไรจะยกมาขึ้นมือวะเรามีอะไรยกไหม
ที่ตึกอธิการบดี รับจอบทำวิจัยเขาให้ 30,000จะเสร็จแล้ว
นี่ดิ แฮ แฮไงไง
อีก10 กว่าวันก็จบละ
โอ้ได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 ้
ตั้งใจ เพื่อเงิน
ได้
ตั้งใจ
แฮปาที่
ฉันจะตั้งใจ
ได้แบบ น้องไปเปิดเอา
เจ้าหูบ่
ผัดไทยมา
หูบ่บริหารให้ข่อยบ้านแห
เดี๋ยวทำงานกับพวกมึงพวกอื่น
เอาบ่ทิด เอาบ่ทิด
เอาตะไคร้เหรอ
อืม
ไม่ใช่ของนี่นะ
อ่ะ ใส่หมวกใส่อะไรนะลูก
ไปก็ได้ไป
เอานี่ค่ะ
ยาย
นะก็ไปพูด